ซึ่งผ่านการ ทำพุทธาภิเษกมาด้วยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับเหล่านักแสดงพร้อมครับ ปรบมือต้อนรับพี่เจมส์มานะครับเย้ และน้องนีญ่ามากิลานะครับ คุณณรงค์เมืองเดชนะครับพี่กานต์ชนนิกานต์นะครับเชิญด้านนี้เลยครับพี่เจมส์ครับ อ่าคุณวินคุย กับทุกทุกท่านรวมไปถึง มีกิจกรรมเป็นเหรียญนะครับที่จะนำมาแจกทุกท่านด้วยนะครับใครที่ เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับมาร่วมพูดคุยกับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนาคบันได้นะครับรวมไปถึง เดี๋ยวเรามีของมาแจกกันด้วย เดี๋ยวรอไมค์สักครู่หนึ่งนะฮะ วันนี้ภาพยนตร์นาคบันนะครับ เข้าฉายแล้วนะครับแล้วก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับมาร่วมพูดคุยกับทีมนักแสดงได้นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่เจมส์เข้าสู่วีคที่สองแล้วครับพี่สำหรับภาพยนตร์นาคบัน
แบบโปสเตอร์ของเราหรือว่าเวลาเราได้ได้รับ feedback ถึงถึงถึงเรื่องของ ซี จี หรือเรื่องของแบบอย่างเช่นแบบ เอ่อยุคหรือการแสดงของพี่นกโดยเฉพาะเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือรู้สึกแบบดีใจมากแล้วอยากให้ทุกคนได้มาดูครับคือหลายๆคนก็ถามว่า นาคบันเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างงี้คือต้องมาดูจริงๆครับพอดูแล้วจะเข้าใจแต่ที่แน่ๆคือเกี่ยวกับพญานาคครับ
อ่าเป็นภาพยนตร์ thriller แฟนตาซีผสมกับดราม่าด้วยนะครับเล่าถึงตำนานพญานาคทางภาคตะวันออกนิย่าเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่เจมส์และพี่นก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเป็นนักแสดงที่มากฝีมือมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำงานด้วยแล้วเราก็ได้รับถึงความความรู้ได้รับถึงเทคนิคการแสดงมากมายเลย รวมทั้งพี่ๆก็น่ารักด้วย อยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะอืมเล่นแต่ละซีนก็สนุกมากด้วยอืม
พี่การเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่การเหมือนกันถูกไหมฮะ เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วเข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้วด้วย
ก็การเองก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วที่สำคัญได้รับบทเป็นพี่นกสินใจวัยสาว ก็ต้องทำการบ้านเยอะว่าพี่นกแกมีวิธีการโอ้โหพูดยังไงเลยเพราะว่าแกเป็นคนภาษาไทยชัดเจนมากก็เลยทำให้เรารู้สึกบางทีก็กดดันบ้าง แต่ว่าด้วยความที่พี่นกแกค่อนข้าง friendly ค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำดีเหมือนเป็นคุณครูของเราอีกคนนึงเลย ก็เลยช่วยกันทำให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ส่วนที่หนังเข้าสัปดาห์ที่สองแล้วก็รู้สึก ยังเหมือนพี่เจมส์เลยก็คือยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ายังเห็นคนมาดูเรื่อยๆ แล้วก็มี feedback มาเรื่อยๆ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็รู้สึกภูมิใจแทนทั้งตัวนักแสดงเองแล้วก็ทั้งทีมงานของนาคบันด้วยค่ะ ดีใจค่ะ
ปัดมาที่สองหนุ่มกลุ่มเสรีไทยเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับพี่เจมส์ด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเข้าฉากกับพี่เจมส์ในภาพยนตร์
ก็ส่วนตัวก็ relax ครับพี่เจมส์น่ารักอยู่แล้วครับผมก็ทำให้บรรยากาศในกองถ่ายเอ่อสนุกมากแล้วก็เรียบง่ายมากด้วยความน่ารักของพี่เจมส์ครับผมเชื่อว่านอกจากผมที่แสดงคู่กับพี่เจมส์แล้วคนอื่นๆด้วยก็เหมือนกันครับ
ได้มาร่วมงานกับพี่เจมส์ก็ดีใจมากๆ ใช่ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ชมภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับ เป็นตำนานพญานาคภาคตะวันออกนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี จี ภาพเสียงแสงสีเสียงเนี่ยโอ้โหจัดเต็มมากๆ อยากจะเชิญชวนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เชิญชวนเลยนะครับผม
อ่าพี่เจมส์ครับอยากให้พี่เจมส์ช่วยแชร์ถึงเรื่องสั้นๆหน่อยเผื่อบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นสื่อหรือว่ายังไม่เคยดู teaser อยากให้พี่เจมส์แชร์ให้ฟังหน่อยฮะว่าภาพยนตร์นาคบรรพ์เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรครับ
ที่จริงก็อย่างที่บอกว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับพญานาคใช่ไหมครับแต่เป็นพญานาคฝั่งตะวันออกครับผมซึ่งไม่เคยได้เราทำมาในภาพยนตร์หรือทำมาในละครมาก่อน ซึ่งครั้งเนี้ยนาคบรรพ์เขาหยิบตรงนี้ออกมา เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างแบบมีเรื่องเกี่ยวกับความรัก เรื่องเกี่ยวกับความแค้นแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับบ่วงกรรมมันเป็น storyline ที่น่าหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับมันเกิดจากแรงบันดาลใจของผู้กำกับของเรานะครับ และทำไมถึงต้องอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นยุคที่มีเสน่ห์เป็นยุคที่ส่วนตัวผมเองอะอยากเล่นมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบดู ซี จี เจ๋งๆ ชอบดูความแบบเขาเรียกว่าภาพยนตร์ที่แบบระทึกขวัญมีการตายมีนู่นมีนี่มีการสืบสวนสอบสวนต้องมาดูนาคบรรพ์เลยครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเขาเรียกว่ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วโดยเฉพาะที่นี่ครับเพราะว่าผมมาเดินเล่นที่นี่บ่อยครับ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยู่ที่เมกะบางนานะครับ ก็มาดูนาคบรรพ์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยครับผม
แล้วพี่เจมส์กับนีย่าเนี่ยเข้าฉากกับ ซี จี ที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆ อยากให้แชร์ความรู้สึกให้ทุกๆคนฟังหน่อยครับพี่เจมส์กับน้องนีย่าว่าเป็นยังไงบ้างครับกับการเข้าฉากแล้วต้องถ่ายทำร่วมกับ ซี จี
ยากมากเลยค่ะ ถือว่าท้าทายมากๆ เพราะว่า ซี จี เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใช้ถึงจินตนาการของเราเยอะมาก ยิ่งถ้าต้องเข้ากับ partner ค่ะ เราต้องแบบว่าทำความเข้าใจแบบกันและกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราต้องพร้อมกันด้วย สายตาเราต้องไปด้วยกัน แล้วถ้าเป็น ซี จี กับพญานาคเราต้องรู้ถึงรูปร่างหน้าตาต้องรู้ถึงรายละเอียดทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายจริงๆค่ะ
ก็อย่างที่น้องนิยาบอกครับหลายๆคนก็เห็น ซี จี คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น product ที่เสร็จทำเสร็จแล้ว ผ่านการเขาเรียกว่าดีไซน์การทำคอมพิวเตอร์เป็นแบบหลายๆชั่วโมงมาเรียบร้อย แต่ตอนที่เราเล่นเนี่ยเราเรามองเราไม่เห็นอะไร เราไม่เห็นเหมือนที่ทุกคนเห็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นหลายรอบหน่อยครับ ก็คือทำงานเยอะๆทำการบ้านเยอะๆ อย่างที่น้องบอกพญานาคหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับ อารมณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยเวลาเจอก็ต้องคุยกับผู้กำกับดีๆครับเล่นหลายๆรอบแล้วก็พอเจอ take ที่ดีที่สุดตั้งใจที่สุดก็ได้ออกมาสู่สายตาประชาชนครับผม
แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปผมมีกิจกรรมมาร่วมเล่นสนุกกับทุกๆท่านด้วยนะครับ เป็นของรางวัลที่จะมาแจกก็คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ยซื้อตั๋วชมภาพยนตร์สองที่นั่งนะครับ จะสามารถรับเหรียญที่ระลึกอันนี้ไปได้ แต่วันนี้นะครับ exclusive สุดๆก็คือเดี๋ยวเราจะให้ทีมนักแสดงถามคำถาม แล้วถ้าใครตอบคำถามได้นะครับ รับไปเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเตรียมคำถามไว้นะ คนละคำถามนะ คนละคำถามนะ ได้หมดเลยเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ ใครที่ตอบคำถามได้นะครับ เราให้ไปเลยนะครับ เหรียญที่ระลึกรุ่นนาคบันนะครับ วันนี้มี สิบ รางวัลนะครับ แค่ สิบ รางวัลเท่านั้น แต่ทั้งหมดที่มีทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ มีแค่นี้นะครับ หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกทางฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวจะไล่ไปถึงฝั่งพี่เจมส์อีกทีหนึ่งพร้อมไหมฮะสำหรับคำถาม
ครับผมคำถามแรกนะครับสำหรับผมนะครับ ใครรู้คำตอบแล้วขอยกมือนะครับ ภาพยนตร์นาคบันเป็นตำนานพญานาคภาคไหนครับ ครับผม
ตะวันออกครับ
ถูกต้องครับผมขอบคุณครับ
อ่าสุดยอดมากแสดงว่าพี่เขาฟังเราอยู่ <laughs> คุณวิทย์ธนัทเชิญนะ
โอเค งั้นของผมเอาเป็นง่ายๆแล้วกัน ยังมีหลายคนที่อ่านออกเสียงชื่อภาพยนตร์เรายังไม่ถูก งั้นเอาเป็นว่าภาพยนตร์ของเราชื่อว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมโอ้โห นี่แต่ด้านนี้เลย ผมถามปุ๊บยกปั๊บเลยอ่ะ นี่เชิญเชิญครับเชิญครับไหนอ่านอ่านอ่านออกเสียงภาพยนตร์เราแบบชัดชัดเจนอีกสักหนึ่งทีครับพี่
เรื่องนาคบรรพ์ค่ะ
โอ้โอเคถูกถูกต้องครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนะครับถ่ายรูปกับผมนิด
พี่การคำถามพร้อมไหมฮะ
เดี๋ยวขอถามคำถามเลยก่อน
อ่า
ว่าว่าตรงนี้เนี่ยมีใครเคยดูหน้าหน้าคบันไปแล้วหรือเปล่าจะได้ถามคำถาม
โอ้พี่การบอกว่าตรงนี้มีใครเคยชมภาพยนตร์นาคบันมาบ้างไหมฮะมีไหมครับมีไหมครับโอ้มีมีมีเผื่อได้รางวัลที่สองครับคุณแม่
ถ้าอย่างนั้นอาจจะเพิ่มคำถามระดับคำถามให้มันยากขึ้นมานิดนึงแล้วกันว่าคือในเรื่องเนี่ยตัวซ่อนกลิ่นจะมีแผลเป็นอยู่ข้างขวาเลยอยากจะรู้ว่าแผลเป็นของซ่อนกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรคะ ลึกเลยเหมือนกัน ไม่ให้ว่าเกี่ยวข้องกับ ประนตค่ะ แต่ว่าประนตทำอะไรซ่อนกลิ่นถึงมีแผลเป็นตรงนั้นค่ะ
โดนแทง โดนแทงที่มือ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาแล้วนะ
นี่ค่ะเชิญเลยค่ะ สีแดงใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เย้
อ่าเป็นคืนพระจันทร์แดงนั่นเองนะครับ เป็น หนึ่งในคืนเกิดเหตุของตัวละครจินตานะครับพี่เจมส์ครับ พร้อมไหมฮะ
อันนี้เอาแบบง่ายๆหน่อยละกันครับ ก็คือ ตัวละครที่บอกตัวละครสำคัญอีกท่านหนึ่งในเรื่องนี้นะครับ มีชื่อว่าก็คือซ่อนกลิ่นถูกต้องไหมครับ วันนี้เรามีซ่อนกลิ่นวัย วัยสาวใช่ไหมครับ คำถามคือใครเล่นเป็นซ่อนกลิ่น วัยโตครับผม เราเราเราข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าได้เยอะเลยครับ เราเราดูซิว่าข้างหลัง ข้างหลัง มีใครรู้ไหมครับว่าใครเล่นเป็นซ่อนกลิ่นวัยโตครับเด็กอ่าเอามือลงก่อนครับหนึ่งสองสามยกมือครับ เห็นแล้วแต่ว่าหรือพี่คนนี้เขาอยากจะตอบรู้ไหมครับว่าใครเล่นเป็นซ่อนกลิ่นวัยโตครับ
รางวัลเตรียมคำถามไว้นะทุกคนเตรียมคำถามไว้นะเรายังมีค่ารางวัลนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับพร้อมไหมครับ <laughs> วนมาถามอีกรอบหนึ่ง พร้อมไหมฮะ อ่ะเชิญเลยครับ
ภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์ค่อยๆคิดไปเลยนะ <laughs> บริษัท ที่ทำ ซี จี ให้นาคบรรพ์ชื่อบริษัทอะไรครับ
Fat Cat ตอบเลย Fat Cat Fat Cat Studio
ไม่ขอใบ้เป็นภาษาไทยนะครับ แมวอ้วนนะครับ แต่ชื่อเขาคือภาษาอังกฤษ ใช่ ยากไหม
ไม่เขาไม่ให้น้องหรอกตอบเลย Fat Cat Studio
ลองทายดูไหมครับ อ่ะครับพี่ กาฟิลครับ
จีให้กับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดด้วยนะครับ อะอะไรนะฮะ ถูกไหมฮะอ่าเชิญรับรางวัลเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ
คำถามเชิงประวัติศาสตร์หน่อยแล้วกันครับพอดีผมเล่นเป็นกลุ่มเสรีไทยเลยอยากรู้ว่า world setup ของเรื่องเราเกิดในยุคสมัยไหนครับ
สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองตอบเลย
ครับผม อ๋อ เออผมผมแจกสองคนได้เลยครับเดินเดินมาพร้อมกันเลย เอาเอาเอาเป็นพี่ผู้หญิงก็ได้ครับ ครับผมถูกต้องครับ
ไปถ่ายทำที่จังหวัดอะไรคะ ใบว่าเป็นภาคตะวันออก ขึ้นต้นด้วยตัวปอป่า ลงท้ายด้วยรอเรือ ลองเดาไหมคะ ขึ้นต้นด้วย ถ้าเกิดว่า ถูกต้องค่ะเก่งมาก เดี๋ยวรอบถัดไปนะคะรอบถัดไป เดี๋ยวขออนุญาตมอบให้
น้องนี่ง่ายมากเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์เข้าฉายวันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เข้าฉายวันที่เท่าไหร่ครับ
ตอบเลยยี่สิบเจ็ดกุมภาตอบดังๆ
เข้าฉายวันที่เท่าไหร่นะครับ ถูกต้องครับขอบคุณนะครับยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่เขาตกใจผมวิ่งวิ่งเข้าไปหา ก็นั่นแหละครับเรามีอีกไหมครับเหรียญ เหรียญแจกหมดแล้ว มีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมครับ แต่เราก็ถ้าไม่มีก็มาถ่ายภาพร่วมกันได้ใช่ไหมครับ เอางี้แล้วกันฝากภาพยนตร์ก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับก็คือเอ่ออยากให้ทุกคนถ้ายังไม่ได้ดูก็อย่าลืมมาดูก็ได้ครับวันนี้ที่นี่ที่เมกะบางนานะครับมีรอบห้าโมงนะครับเข้าไปดูได้นะครับก็มาเป็นกำลังใจให้ให้พวกเราด้วยทีมงานทุกคนคือทุกคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็ตั้งใจ ทำหนังที่แบบเขาเรียกว่า เป็นแนวแบบพญานาคแบบแนวใหม่เป็นการนำเสนอแบบใหม่นะครับแล้วก็ ซี จี ก็แบบใหม่เช่นกันก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราด้วยสนับสนุนหนังไทยด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้ทีมงานด้วยครับถ้าได้ดูแล้วก็ชอบก็บอกต่อด้วยนะครับยังยังมีหลายรอบให้ได้ดูอยู่นะครับแล้วเขาก็มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับอย่างที่บอกกิจกรรมเหรียญนาคบาลที่ที่เราได้แจกกันไปเนี่ยจริงๆถ้าเกิดทุกคนซื้อ สองที่นั่งก็จะได้เหรียญไปเลยเหมือนกันแล้วก็มีแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าเหรียญ
เก้าเหรียญนะครับก็คือทำแค่รอบเดียวเป็นเหมือนที่ระลึกจากจากพวกเราให้ทุกคนด้วยนะครับก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนาคบาลนะครับทุกคนแล้วก็ ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
เย้
ขอเชิญ
คุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะครับ กับการแจกเหรียญที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนาคบันนะครับ
ครับยังไงก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับเป็นภาพยนตร์ thriller แฟนตาซีแล้วก็มีเส้นเรื่องของดราม่าด้วยนะครับยังไงก็อยากจะชวนทุกๆคนนะครับมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับวันนี้คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับ My New Movie ครับ